ค่ะ
แล้วพอสื่อมวลชนโฟกัสที่ตัวนายกรัฐมนตรีเป็นหลักก็จะเห็นว่ารัฐมนตรีอีก30กว่าคนเนี่ย
อ่า
เฮียบมากครับ บ้านผมเรียกเฮียบเฮียบ
เพราะว่าตอบแทนไปหมดแล้ว
ก็ผู้สื่อข่าวแทบจะไม่ต้องไปตาม รัฐมนตรีท่านไหนเลย
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คอยดักเอาแถวทำเนียบนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวท่านอารมณ์ดีท่านก็ให้สัมภาษณ์ได้ครบถ้วนกระบวนความ
อืม
ตัวรัฐมนตรีซึ่งส่วนใหญ่เป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่
ค่ะ
หลายท่านเป็นนายทหารจากเหล่าทัพ
ค่ะ
และแทบทุกท่านไม่ได้เป็นนักการเมืองมืออาชีพ
อืม
เวลาเข้าไปทำงานบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเวลาตั้งหลักบูธเครื่องนะฮะ
ค่ะ
ไอในระหว่างที่ตั้งหลักบูธเครื่องเนี่ยนายกก็ไปไกลแล้วนะครับเพราะนั้นเวลารัฐมนตรีจะพูดเนี่ยอ้าวท่านนายกก็อธิบายความแล้ว
ค่ะ
ตัวรัฐมนตรีหลายคนขณะนี้เนี่ยก็จึงเป็นรัฐมนตรีที่ สื่อมวลชนยัง อย่าว่าแต่จับทางเลยครับ
ค่ะ
จับตัวก็ไม่เจอ
บางคนยังแทบไม่เคยได้ยื่นไมค์สัมภาษณ์เลยก็มี
ก็บรรยากาศดูเหมือนจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับแล้วอย่างเช่นว่ามีเหตุที่เกาะเต่าอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเสียชีวิต2
ค่ะ
ราย
ค่ะ
อุกอาจสะเทือนขวัญอุกฉกรรจ์ แต่ว่าคนที่พูดเรื่องนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
นะ ด้วยความเคารพนะครับจริงๆนะฮะผมก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมยังไม่เคยได้ยินรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยออกมาแสดงความเห็นหรือแสดงท่าที อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ค่ะ
หรือท่านอาจจะไปดูเอเชียนเกมอยู่หรือยังไงผมไม่ทราบนะครับกำหนดการแต่ว่า จริงๆเนี่ยรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬามันน่าจะมีการออกมาแสดง
ค่ะ อืม
อะไรที่เป็นความเชื่อมั่นเป็นขวัญกำลังใจ
ค่ะ
หรือมีความเคลื่อนไหวอะไรที่ให้คนเห็นว่า นี่คือ สิ่งที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยลงไปทำในสถานการณ์นี้
ค่ะ
ก็ยังไม่เห็นนะฮะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆหม่อมอุ๋ยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็พูดน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นว่าพูดน้อยๆต่อยหนักๆ
อ
เตรียมมาตรืการผ่านครม.แล้วก็ออกมา
มค่ะ ค่ะ
เป็นมาตรการที่เรียกว่า1 2 3 4 5 ก็อาจจะเป็นได้
อืม ค่ะ
ผมอาจจะกลายเป็นคนมานั่งติเรือทั้งโกลนอยู่ ก็แล้วแต่ละแต่ผมพูดเฉพาะบรรยากาศที่เห็นเนี่ย
ค่ะ อืม
ว่ารัฐมนตรีร่วมคณะเนี่ย
ค่ะ
แทบจะไม่ได้แสดงอะไรเลย นะครับนี่มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกผิดบวกลบนะฮะมันขึ้นอยู่กับแนวทางขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ในการทำงาน
อืม
ของรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละคณะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผมก็จะอธิบายว่าทำไมเรื่องเขาห้ามนักข่าวใส่กางเกงยีนให้นักข่าวโกนหนวดรวบผม
อืม ค่ะ
นะทำไมเรื่องไอ้โน่นไอ้นั่นไอ้นี่ในบริเวณรอบๆทำเนียบรัฐบาลรอบๆตัวนายก
ค่ะ
ถึงเป็นข่าวได้ทุกวี่ทุกวัน
อ๋อ
เพราะสื่อก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ
ค่ะ
เขาเฝ้าอยู่แถวนั้นน่ะ
ค่ะ
นี่แหละฮะมันก็เป็นอย่างนี้ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดต่อไปก็คือว่า ถ้าหากว่ารัฐบาลนะครับใช้วิธีการอธิบายความ ทั้งในภาค ออกอากาศหรือว่า air war นะฮะโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ ground war คือภาคพื้นที่มีเจ้าหน้าที่กรมนมีหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ปากต่อปากกับประชาชนเนี่ยนะฮะ
อืม
ระยะแรกเนี่ยมันก็อาจจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ให้ความรู้สึก ข้อมูลข่าวสารมันมาถึงดีหลากหลายช่องทางก็อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อมั่นว่าถึงวันหนึ่งคนจะถามหารูปธรรม ว่าที่อธิบายความกันมาเนี่ยที่พูดกันมาเนี่ยตกลงเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ผลจากการปฏิบัตินั้นมันเป็นยังไง
อืม
คือคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะฟังการพูดการจาชอบใจไม่ชอบใจแค่ไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะแสวงหาสิ่งที่มันจับต้องได้
อ่า
เป็นรูปธรรม
ค่ะ
อย่างเช่นชาวสวนยางเนี่ย
อืม
เริ่มมีเสียงออกมาแล้วว่าก็เห็นรัฐบาลประกาศจะช่วยมาตรการอย่างนั้นอย่างนี้
โอ้โหเยอะแยะเลย
ตกลงทำอะไรแล้วบ้าง
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันจับต้องได้สิ่งที่มันเห็นว่ามีการลงมือปฏิบัติเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณชุติมาก็จะคุยเรื่องยางพาราเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นผมขออนุญาตผูกปากถุง ปิดประเด็นนี้นิดเดียวนะครับก็คือเรา ไม่สามารถจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ารัฐบาลเขาจะมีแนวทางในการสื่อสารกับประชาชนแบบไหนอย่างไรและมันจะเกิดประโยชน์หรือไม่ยังไง
ค่ะ
นะให้ผลมันเกิดขึ้นก่อนทุกคนสัมผัสได้
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้เนี่ยนะครับก็คือว่า ถ้าผมเป็นประชาชนซึ่งผมเป็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วประชาชนทั่วๆไปเขาก็เป็นกันเนี่ยนะ เขาอาจจะอยากได้ยินบ้างว่าตกลงกระทรวงต่างๆที่ ท่านประธานรัฐมนตรีเข้าไปนั่งทำกันเนี่ยมันยังไงกันบ้างครับกระทรวงแรงงานยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อืม
กระทรวงICT
ค่ะ
มียังไงบ้างไหมครับตอนนี้นะฮะกระทรวงวิทยาศาสตร์มันมีอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์บ้างไหมครับหรือว่ากระทรวง
ค่ะ อืม
โอ้เยอะแยะ
ค่ะ
พูดไปก็นึกไม่ออก
หลายเดือนที่ผ่านมาก็ได้เห็นถึงความตั้งใจจริงนะคะของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีความตั้งใจเป็นอย่างมากในการที่อยากจะอธิบายความอะไรต่างๆแทนรัฐมนตรีคนอื่นๆนะคะจนทำให้หลากหลายท่านนั้นอาจจะมีบทบาทน้อยลงไปนะคะแต่ทีนี้เองหลากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะภาคประชาชนเองก็ดีก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆเนี่ยออกมาชี้แจงด้วยตนเองได้บ้าง
ครับคือสรุปความก็คือว่าท่านนายกนะท่าน ท่านดังทะลุประหลอดแล้วครับนะเพราะว่าลีลาวาทะ
ค่ะ
action ต่างๆเนี่ยมันขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้ทุกวัน
ค่ะอย่างนี้ใช่การบริหารเสน่ห์ไหมคะอย่างเช่น
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่อย่างที่ผมบอกว่าคำว่าบริหารเสน่ห์เนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองหรือทีมงานตัดสินนะครับมันต้องให้ประชาชนตัดสิน
ค่ะ
ว่ามันใช่เสน่ห์ไหมอย่างไรนะครับแต่ว่ารัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยด้วยความเคารพเงียบจริงๆเงียบไปไหม
ค่ะ อืมนะคะ
เงียบจนผมสนใจอะ
เออ
ว่าท่านทำอะไรกันอยู่บ้างท่านอาจจะกำลังทำงานหนักกันอยู่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ถ้าตีเป็นกีฬามวยก็อาจจะฝึกซ้อมมวยอยู่เบื้องหลังก่อนพูดน้อยอาจจะต่อยหนักในภายภาคหน้าก็อาจจะเป็นได้นะคะ
หรือพูดน้อยแล้วไม่กล้าต่อยก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวท่านนายกต่อยหนักทุกวันก็ไม่ทราบได้ครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นสีสันนะคะประจำคณะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองทีนี้ปัญหาหนักเหลือเกินที่จะต้องมาร่วมกันแก้ไขปัญหาเพราะว่าตอนนี้ที่ต้องใช้คำว่าร่วมกันเนี่ยค่ะผู้ชมเนื่องจากว่ามีทั้งรัฐบาลเองออกมาตรการเยอะแยะมากมายมาช่วยปัญหาเกี่ยวกับยางพาราในตอนนี้เนื่องจากว่างวดเข้ามาทุกขณะแล้วเหมือนกันในวันที่ 8 ตุลาคมพี่น้องทางภาคใต้ผู้ปลูกใบยางพาราก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครมาชุมนุมใหญ่กันแล้วนะคะเรียกร้องในสิทธิของตนเองต่างๆนานาแบบนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่เห็นว่าข่าวล่าสุดในตอนนี้ก็เตรียมที่จะเทงบประมาณออกมาแล้ว 33,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะมาช่วยอุดหนุนในส่วนที่มีจุดบกพร่องอยู่ณขณะนี้แต่ว่าก็ไม่วายที่จะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การเกิดขึ้นในแวดวงสื่อสารมวลชนค่ะเนื่องจากว่าพี่น้องสื่อสารมวลชนในตอนนี้ก็ออกมาตีข่าวกันไปแล้วว่าในการนำงบประมาณ 33,000 ล้านบาทมาเทงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นการแก้ไขปัญหาได้อย่างไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่นักคิดเห็นอย่างไรบ้างคะในกรณีเนื่องจากว่าคุณณัฐวุฒิเองก็เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกนย.มาก่อนหน้านี้แล้วก็ถึงเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยเกษตรมาเก่า
ครับก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าครั้งหนึ่งผมก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลรับผิดชอบหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องยางพารา สถานการณ์ราคายางพาราขณะนี้เนี่ยผมว่าเข้าสู่จุดวิกฤตแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ไม่ใช่ชาวสวนยาง
ค่ะ
ว่าระดับราคา40กว่าบาทนี้เนี่ยพี่น้องชาวสวนยางเดือดร้อนแน่ๆแล้วที่เขาส่งเสียงออกมาเนี่ยไม่ได้มีมิติทางการเมืองแล้วครับ
ค่ะ
ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเช่นนั้น
อืม
เพราะว่าคนเนี่ยเวลาเดือดร้อนเนี่ยนะครับโอ้โห40กว่าบาทต่อกิโลกรัมแล้วเอาเข้าจริงเนี่ยราคามันไม่ใช่ขายได้ตามราคาอ้างอิงในตลาดกลางที่เขาประมูลกันเสมอไปนะฮะ
ค่ะ
สมมติราคาที่เขาประมูลกันในตลาดกลางหาดใหญ่เนี่ยนะฮะ
อืม
ราคาสัก46บาท
อ๋อ
แต่เวลาเกษตรกรขายอยู่ที่สวนหรือขายอยู่ในท้องถิ่นโดยไม่ได้เอามาเข้าประมูลเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะได้44 43ด้วยซ้ำไปในบางพื้นที่
อ๋อค่ะ
ก็จะอยู่ในสภาพนี้
อืม
ดังนั้นสภาพราคาอย่างนี้ชาวสวนยางตั้งแต่เชียงรายลงมาจนถึงนราธิวาสเดือดร้อนแน่ๆแล้วถ้ารัฐบาลจะดำเนินการมาตรการใดๆทุ่มงบประมาณอย่างไร เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
แล้วก็เยียวยาสถานการณ์ในระยะยาวให้ชาวสวนยางเนี่ยทำเถอะครับผมอนุโมทนาสาธุด้วยไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันแบ่งข้างแบ่งฝ่ายกันไม่ได้อะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งไม่ได้มาจากเลือกตั้ง
ค่ะ
ถ้าช่วยชาวสวนชาวไร่ชาวนาช่วยเกษตรกรได้เนี่ยผมอนุโมทนาทั้งนั้นครับเพราะว่าในเมื่อท่านเข้ามามีอำนาจแล้วนี่
ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ครับนั้นถ้ารัฐบาลที่มาแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ท่านเดิน1 2 3 4 5แล้วมันแก้ปัญหาชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
ชาวนาขายข้าวได้ราคาดีขึ้นชาวสวนยางลืมตาอ้าปากได้ชาวสวนผลไม้ชาวสวนลองกอง
อืม
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
เอาละครับผมจะเชียร์ท่านในประเด็นนี้
ค่ะ
เอาชัดๆช่วยชาวบ้านได้เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้มีโอกาสทำ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปมีบทบาทหน้าที่คนที่เขาทำได้เนี่ยเรามานั่งเตะตัดแข้งตัดขากันอยู่เนี่ยผมก็ว่าไม่ใช่
อืม
แต่ว่าขณะนี้สิ่งที่มันเป็นจริงก็คือว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลพูดเนี่ย มันยังไม่มีผลเป็นรูปธรรม
อืม
อันนี้ก็ต้องพูดกันชัดๆแล้วราคาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะค่อยๆรูดลงรูดลง
ค่ะ
นี่ยังอยู่ในช่วงขาลงอยู่นะฮะ
ค่ะ
เมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยแตะอยู่ประมาณสัก50 บาทแต่ว่าขณะนี้เนี่ยมันอยู่40 กลางๆแล้ว
42โดยประมาณ
เพราะ มันดูเหมือนว่ามันยังจะลงไม่หยุดหรือไม่
อ๋อ
อย่างไร
ค่ะ
ตรงนี้ครับคือสิ่งที่น่าห่วงใยเพราะนั้นเม็ดเงินก็ประมาณอะไรต่างๆผมก็เข้าใจว่าวันอังคารที่จะถึงเนี่ยเข้าประชุมครม.
ค่ะ
ก็ควรจะมีมาตรการอะไรออกมามั้งครับเพราะว่าราคายางพาราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตวิทยาการตลาดด้วย
อืม ค่ะ อืม
ถ้าหากว่ามีข่าวเชิงบวกออกมามีข่าวที่รัฐบาลให้ความเชื่อมั่นออกมาเนี่ยอย่างน้อยมันอาจจะเป็นตัวกระตุ้นราคาให้เด้ง
ค่ะ
ขึ้นมาได้อีก
อืม
หรือถ้าไม่ดีดขึ้นมาอย่างน้อยทรงตัวอยู่ก็ยังดี
ค่ะ
อย่าให้มันรูดลงรูดลงทุกวันอย่างนี้ก็ใจหายนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็เห็นสสพรรคประชาธิปัตย์อดีตสสเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
5 6 7 คนในนามสสปักใต้ซึ่งพี่น้องชาวใต้ก็ปลูกยางมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม ค่ะ
เป็นหลักอยู่แล้วในหลายพื้นที่นะครับออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย ปฏิบัติ5ประเด็น5ข้อ
อืม
เพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนยาง
ค่ะ
นำแถลงโดยคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับแล้วก็มีสสตรังสสพัทลุงสสอีกหลายจังหวัด
ค่ะ
คุณนิพิฏฐ์บอกว่า5มาตรการนี้เกิดจากการระดมสมอง
อ
ของสสปักใต้พรรคประชาธิปัตย์
ืม อ๋อค่ะ
ตกผลึกมาแล้ว
ค่ะ
พอตกผลึกเสร็จปั๊บเอาไปปรึกษาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์บอกโอเคเห็นด้วยเสนอไปเลยตามนี้
อ๋อผ่านแล้ว
ครับ
ค่ะ
5มาตรการที่อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เสนอเนี่ยนะครับ1ก็คือต้องประกาศให้ชัดเจนว่ายางพาราในสต็อกของรัฐบาล 210,000 ตันจะไม่ขาย นะฮะเพื่อดึง ปริมาณยางนี้เอาไว้ให้ยางมันหายไปจากตลาดราคาก็จะน่าจะขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
2ก็คือมีมาตรการนำยางพารามาเป็นส่วนผสมในการสร้างและซ่อมถนน 3นะฮะควรจะนำยางพารามาทำสนามกีฬาและอุปกรณ์ในสนามเด็กเล่นทุกโรง
โอ้อันนี้น่าสนใจนะคะ
ครับ 4ให้นำยางมาเป็นวัสดุกันกระเทือนเป็นหมอนรองรางรถไฟในโครงการรถไฟรางคู่
โอ้อันนี้ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลย
ครับ5ส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราเพราะว่าที่ผ่านมาไทยส่งไปแต่ในรูปของวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นยางแผ่นน้ำยาง
ค่ะ อืม
ถ้าเราเอามาแปรรูปก็ส่งออกไปขายราคาต่อหน่วยมันก็จะได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็ถามผมว่าผมคิดเห็นยังไงกับ5มาตรการนี้ของพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ผมก็ตอบว่าผมเห็นด้วยกับทุกมาตรการทำไมเห็นด้วยกับทุกมาตรการเพราะตอนผมเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรผมก็ทำอย่างนี้ครับ
ออกมา4ข้อด้วยกันสมัยที่คุณณัฐวุฒินั่งในตำแหน่งนั้น
คือ ผมเรียนอย่างนี้ว่าในตอนที่ผมทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ตอบกระทู้เพื่อนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลายรอบเรื่องยางพารา
อืม
เขาก็บอกว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องยาง
ค่ะ
มานั่งทำแล้วเนี่ยก็ทำไม่เป็นโลไม่เป็นพายไม่รู้ทิศรู้ทางอย่างนี้ชาวสวนยางก็มีปัญหา
อ๋อ ค่ะ อืม
ตอนนั้นในราคายางประมาณ90 บาทเศษๆนะฮะ
โอ้สูงมาก
ตอนที่ผมทำหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ผมก็ตอบอธิบายชี้แจงว่าด้วยความตั้งใจจริงแม้ว่าบ้านผมเนี่ยมันจะอยู่ติดทะเลแล้วไม่มีสวนยางพาราสักต้น แต่เมื่อต้องเข้ามาทำหน้าที่ผมก็พยายามจะศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
และไอ้สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าระดมสมองกันเนี่ยนะนี่ระดมสมองกันวันที่ยางพารากิโลละ40 กว่าบาท
อืม
มันก็เหมือนกับที่ผมประกาศไว้
ค่ะ
เป็นมาตรการทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ค่ะ
ในตอนที่ผมทำหน้าที่ เหมือนกันนะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 19 กันยาปี 55 ที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ผมเนี่ยไปกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกว่าท่านครับเรื่องยางเนี่ยมันทำท่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยครับแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้บูรณาการหน่วยงานต่างๆทั้งรัฐและเอกชนเข้ามาคุยกันสักทีเนี่ยผมว่าการขับเคลื่อนมันก็จะไม่ถูกทิศถูกทาง
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ราคาประมาณ90 บาท
ครับเสร็จๆด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับ ท่านนายกก็เห็นชอบฮะ ท่านก็เรียกทุกกระทรวงที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยางเนี่ย
ค่ะ
มาพบกันทั้งหมดแล้วก็เชิญตัวแทนภาคเอกชนตัวแทนหน่วยงานต่างๆเข้ามานั่งพูดคุยกันที่ห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้า
อืม
แล้วคุยกันวันนั้นเนี่ยผมกับทีมงานหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนี่แหละครับเป็นคนทำประเด็น
อืม
ว่าเราหารือกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราคิดจะทำอะไรบ้าง เพื่อที่ให้ยุทธศาสตร์ยางพารามันเดินได้
ค่ะ
นะครับแล้ววันนั้นนะครับ สิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ย มันก็เหมือนกับสิ่งที่สสพรรคประชาธิปัตย์มาเสนอเมื่อวานนี้ครับ
คล้ายกันเหลือเกิน
เหมือนเลยฮะ
<laughs> ไม่คล้าย
คือผมบอกว่าผมจะเอายางเนี่ย
ค่ะ
ไปทำถนน
อืม
ผมจะเอายาง